สวัสดีครับผู้เล่นชาว แอล แอล ทุกท่านครับ เนื่องจากใน WORLDS สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้ จะมีการทายผลนะครับ ผมก็เลยจะมาสอนว่ามันทายยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทำไง อย่างแรกนะครับ ล็อกอิน ไอ ดี ของท่านได้เรียบร้อยนะครับ พอล็อกอินเรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบไปดีว่าเป็น ไอ ดี ท่านไหม เป็นชื่อท่านหรือเปล่าก็ หลังจากนั้นก็เห็นตรงนี้ไหมครับ Pick'em กดเข้ามาเลย พอกดเข้ามาก็จะเข้ามาสู่หน้า Pick'em นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ยี่สิบ ข้อให้เราเลือก ซึ่ง ยี่สิบ ข้อนี้ท่านต้องเลือก ให้ภายให้ทันภายในวันที่ สิบ ตุลาคมนะครับ หมวด Crystal Ball เนี่ยมันจะอยู่ถึงวันที่ สิบ ตุลาคม หลังจากที่โบเริ่มแข่งนัดแรกไปแล้ว จะมาทายผลในหมวด Crystal Ball ไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งในหมวดคิตตัน Crystal Ball เนี่ย ก็จะมีด้วยกัน สิบ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ ข้อเนี่ย ท่านจะเลือกยังไงท่านก็เลือกไปเลย อย่างเงี้ย reverse sweep เกิดขึ้นกี่ครั้ง แชมเปี้ยนตัวไหนจะเล่นในตำแหน่งแตกต่างมากที่สุด ผู้เล่นคนใดเล่นแชมเปี้ยนได้หลากหลาย ใครจะได้แชมป์ชอบอะไรก็เลือกไปเลย ก็จะได้แต้มต่างๆนานาตามที่ทายถูก ซึ่งแต้มพวกเนี้ย อ่า มี มีผลอะไร ทำ ทำอะไรได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆ แต้มพวกเนี้ยจะมีผลในภูมิภาค ซึ่งยิ่งได้แต้มเยอะเท่าไหร่ ยิ่งมีต่อ มี มีผลกับผล มีผลกับรางวัลเยอะเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นอ่ะ สมมุติได้แต้มเยอะสูงสุด top ห้า ห้าพันของ ของภูมิภาคก็ได้ไปเลยอ่ะ skin WORLDS สองพันยี่สิบสาม Renekton กับแชมเปี้ยน ทายถูกหมด อ่ะ อันนี้ยากหน่อย ยี่สิบ ข้อทายถูกหมด ได้ ultimate skin ทุก ทุก skin นะครับ ซึ่งอย่าไปพูดถึงมันเลย ได้ยาก อันนี้ก็ top ทายถูก top ห้าเปอร์เซ็นต์ของภูมิภาคก็ได้ไปเลย ตามนี้ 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 ไล่เลี่ยตามลงมา ตามลำดับ อ่ะ ซึ่งก็ต้องมาดูอีกทีตอน grand final จบว่าผลเป็นยังไง รางวัลทั้งหลายที่ได้เนี่ยก็ต้องไปรอตอน grand final เลย อย่างเช่นอ่ะรางวัล emote ด็อกเตอร์มุนโดเงี้ย ก็ได้ตอน final จบเหมือนกัน รางวัลที่ทายถูกทายผิดก็ได้ตอน final จบเหมือนกัน อ่ะ เรามาดูในหมวดต่อไป ในหมวดของรอบทายแต่ละ stage อ่ะ อันนี้ก็จะมีแต่รอบ play-in นะ รอบ play-in เนี่ย ก็ เวลาก็เหลือไม่ไม่มากแล้วแหละ ก็ประมาณอีกวันสองวันอ่ะ ก็จะมีทีมให้เลือกตามนี้ ตรงนี้นะครับท่านเห็นไหมครับ มันจะมีสัญลักษณ์สีเหลือง เครื่องหมายตกใจเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ มันคือเครื่องหมายที่ว่าทีมสองทีมเนี้ยมันจะ qualify เข้าไปไม่ได้ทั้งคู่เลยเว้ย คือมันจะมีทีมใดทีมหนึ่งที่ผ่านได้เข้ารอบได้แค่ทีมเดียว อีกทีมหนึ่งไปแน่นอนไม่เข้า ซึ่งท่านเลือกได้แค่ทีมเดียวหนึ่งในภายในหนึ่งในสองทีมนี้ ส่วนอีกทีมก็จะเลือกทีมไหนก็ได้ อ่ะ เลือกได้แค่สองทีมนะ ส่วนรอบต่อไปรอบสวิตช์รอบรอง รอบชิง รอบอะไรเนี่ย ก็ต้องรอมันแข่งกันเสร็จให้เสร็จก่อนนะ พอมันแข่งเสร็จเนี่ยก็รีบมาเลือกเลย เดี๋ยวลืม <laughs> พอพอเลือกเสร็จเนี่ย ก็มาดูด้วยว่ามันตา มันขึ้นติ๊กถูกไหม ถ้ามันขึ้นติ๊กถูกแล้วแปลว่า เออ เราเลือกไปแล้ว อย่างในรอบ play in เนี่ย play in มันไม่มีรางวัลนะ ที่เห็นว่ามันไม่มีติ๊กถูกนี่คือมันไม่มีรางวัลให้ แต่ตั้งแต่รอบสวิตช์ขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีรางวัลให้หมดเลย ก็จะเป็น emote เป็นแคปซูลว่ากันไป ซึ่งรางวัลทั้งหลายเนี่ยก็รอจบโวเหมือนกัน จบ Grand Final เมื่อไหร่ หลังจากนั้นก็จะได้รับมากน้อยแล้วแต่ท่าน ส่วนตรงนี้เป็นอันดับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ในโซนบ้านเราได้เลือกกัน อ่ะ ก็ไม่มีอะไรละ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการรับชมโวนะครับ และขอให้ทายถูกกันเยอะๆด้วย ส่วนใครที่ทายผิดก็ <laughs> เสียใจด้วย เอาละ แล้วพบกันในโว สองพันยี่สิบสาม ครับผม สวัสดี สวัสดีครับ สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เนวผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ จะเป็นประโยชน์แก่ผมอย่างมากเลย บ๊ายบายครับผม